สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างเล็กนะครับ ลูกค้าส่งทีวีนะครับมาซ่อมนะครับสั่งจาก Lazada นะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ พบว่า IC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเสียนะครับช็อตมานะครับ แล้วก็สายไฟตัวนี้เท่าที่หาได้นะครับ เปลี่ยนสายไฟใหม่นะครับ สายไฟเดิมติดมานะครับ สายเล็กมากนะครับ ทองแดงนิดเดียวนะครับ ซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะครับ บางทีกินกระแสเยอะๆ สายอาจละลายได้นะครับตัวนี้ ก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บสายเก็บอะไรดีๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเทสก่อนนะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วเปลี่ยน IC เสร็จแล้วนะครับทำการเช็คเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับ ไฟ standby มาแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ไฟเขียวขึ้นจอขึ้นนะครับ โอเค ภาพมานะครับ ภาพมาเรียบร้อยนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ มาเปิดแล้วก็ไม่ติดเลยนะครับ มาปุ๊บเปิดไม่ติดนะครับ อาการช็อตมาตั้งแต่แรกนะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับ เมนบอร์ดก็ธรรมดานะครับ เป็นทีวีจีนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พอดีมีสายไฟอยู่พอดีก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ สนใจส่งมาซ่อมได้นะครับ รับซ่อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะครับ สวัสดีครับ